So have you figured it out now? So have you figured it out? You can't win this fight.
ครับสวัสดีครับทางการอยู่ผม FLKF1U0 นะครับผม วันนี้ก็จะมา deck นี้จัดนะครับแล้วก็จะเป็น deck แบบแต่ชระ ของดีใช้นิดหน่อยนะไม่ต้องใช้เยอะมาก แล้วก็คือซื้อแค่กล่องนี้กล่องเดียวสามารถเล่นได้เลยครับผมโอเคงั้นเราก็จะ ขอ deck นะครับ คือมันก็เกือบ full นะ ก็ full อยู่นะ ไม่รู้ว่าติดหรูนิดนึง <laughs> โอเคครับก็ list ของตามนี้นะครับ แอมผมเรียงได้ครับ ขออภัยที่ไม่ได้ทำช่องนานครับ เพราะว่าทางนี้ก็มีธุระที่เข้ามหาลัยแล้วก็ผมมีงานนะครับผม ผู้ปลดปล่อยอัศวินแห่งแดนชำระ เอาซอสครับผม ใส่ อันนี้ที่มี buddy ด้วยครับ แล้วก็ใส่ BC ไว้ skill text คือนำมังกรดำที่ในช่อง drop เราเข้าสู่การนี้ แล้วจากพลังชีวิตในการอันนี้ลงนะ แล้วก็หากมีมังกรก่อนเหล็กบนสามเรา เอ้ย เมื่อเรากินใช่ไหม ก็เดี๋ยวเอามังกรก่อนเหล็กนั้นเข้า soul และการนี้จะลุก มันก็จะมี soul ถือว่าเป็นตัวเก่งนะ ทุกทีเอาคอซอสมันต้องการ soul แต่รอบนี้คือมันกิน แต่กินตัวเองไม่ได้นะครับ กินตัวเองไม่ได้ ถ้ากินตัวเองได้คือ ก็เก่งแล้ว <laughs> เก่งเกินไป ขอจัดโฟกัสกล้องนะครับ ว่ากล้องมันจะอันนี้หน่อย ลม buddy นะครับ ก็ แม่เท่าจีนันชำระครับ ผู้เศร้าโศกครับผม ไกดิมิวอครับ เอฟการนี้คือลงไม่ต้องจ่ายค่าอะไรนะ คือทำลายการ์ดบนอัศวินแดนชำระบน3เคาน์เตอร์1ใบเลือกเทคได้3อย่างด้านล่างครับ1 stand 2เอนถ้าในช่วง end phase คือได้จั่วการ์ด1ใบ3ขั้นแล้วใบไอ ขั้นการโจมตีไอไม่ใช่ถ้าต่อไปของ turn นี้เราได้รับความเสียหายลดลง3หน่วย ผมใส่ตัวนี้4ใบครับ คือมันเป็นแบบ ถือว่าดีนะ ผมไม่ได้ใส่ตัวของไอ้พวกนี้เริ่มไปด้วย คือใส่4ใบเลย โอเคมาตัวต่อไปครับผมอัศวินแห่งแดนชลาครับผมกำเนิดใหม่ครับ คอสโบดากอนครับ เมื่อการนี้ถูกทำลาย ดูความสามารถของการนำ การ์ดใบบนสุดของเราเข้าช่อง gauge ครับผม เมื่อการนี้อยู่ใน soul บวก power 2,000 กับ defense 2,000 ครับ ผมใส่คอสโบ3ไหมครับ เพราะว่าเพื่อชาร์จ gauge ครับผม ไม่รู้ชาร์จ gauge เยอะมากนะคือ deck ผมจัดอย่างนี้นะ เพราะว่า จัดง่ายๆแล้วไม่ต้องอะไรมาก ต่อไปครับอัศวินชลากำเนิดใหม่ครับ โอริเกลดากอนครับผม การนี้ไม่สามารถขอช่องการได้ เมื่อการนี้ถูกทำลายใน phase จั่วการ์ด1ใบครับ skill เมื่อการนี้อยู่ใน soul ได้ counter attack ครับ ผมใส่ดีไปครับ เพื่อเพิ่มการจั่วแล้วก็เพิ่มการ combo ครับผม นะครับอัศวินแดนชำระครับ ลิมเบสครับผม dragon ครับทำการ์ดเปิดสู่เข้าสู่การนี้ครับ ถูกแล้วแล้วก็จ่าย1 gauge ครับ เมื่อการนี้ถูกทำลายด้วยความสามารถของการ์ด การนี้ stand ครับผมคือแบบเอามาตีทำรอบเพิ่มครับ ผมใส่2ใบนะ ผมใส่ลิมเบส2ใบ แล้วก็อัศวินแห่งแดนชำระ เดมิออสซอสครับ เอริส ครับผม call การนี้ได้เมื่อบริษัทเรามีแดนชำระในชื่อการ์ดเท่านั้นเคาน์เตอร์ คือการนี้จะเอาง่ายคือผมจะบอกเลยว่าจ่าย1 gauge call การนี้จากบนมือได้ครับ แต่ใช้ได้แค่1ครั้งต่อ1 turn ครับ ใส่ประมาณ3ใบครับผม รวมกัน3ใบพอดี โอเค เราใส่ประมาณ3ใบ แล้วก็อัศวินแดนชำระครับผม เนโคโบครับผม dragon ครับผม เมื่อการนี้ทำลายครับ เอาไซส์1ต่ำกว่าในช่องไซส์1หรือต่ำกว่าในช่อง drop เข้าสู่แดนชำระครับผม คือ เอาตัวไหนก็ได้ตัวนี้เอามากินแล้วเพื่อยัด soul เพิ่มนะครับ เพราะว่าเพิ่มเหมือนเอามาตีรอบให้รีวิออสแล้วก็เลือกในนี้คอสโบหรือไอ้พวกนี้ ก็ได้ครับผม ผมใส่3ใบนะครับ เพราะว่ามันจำเป็นมาก ถือว่าแบบถ้าใครคิดว่ามีใบไหนใช้ได้ก็ใช้ได้นะ ใบต่อไปครับอัศวินแห่งแดนชำระครับ การเอโรสดากอนครับผม เมื่อการนี้ถูกทำลาย ถูกทำลายด้วยความสามารถของการ์ดค้นหา item หนึ่งใบครับ โดยแต่เราต้องจ่ายค่า Epic Cost เหมือนเดิมนะ Epic Cost เหมือนเดิม ใส่ประมาณ3ใบครับผม ทุกคนถามสงสัยว่าทำไมไม่ใส่สีคือ3ใบก็พอแล้วล่ะ คือถ้า4ใบ deck มันยังไม่สมดุล แล้วก็อาวุธครับผมดาบแห่งแม่ทัพอัศวินแดนชำระครับ เดมิออสซอสครับผมจ่าย1 gauge ครับ เมื่อทำลายการ์ดบนสนามของเรา จั่วการ์ด1ใบบวก power ให้ 3,000 ครับ ให้แดนชำระบนสนามเรา1ใบ ผมใส่2ใบครับจริงๆคำแนะนำคือใส่2ถึง3ก็พอครับ คือการนี้ไม่ค่อยอะไรมากครับ ใบนี้ครับผม Genocide ครับ Punisher ครับผม จ่าย2 gauge จ่าย2 gauge เพื่อใช้งานการนี้ครับ แล้วก็หาพลังชีวิตมูลค่ามี3หน่วย3หน่วยสร้างความเสียหายส่วนค่า3หน่วยเลย แล้วก็เคาน์เตอร์ มีเคาน์เตอร์ด้วยนะ เคาน์เตอร์ไฟครับผม เมื่อใช้การนี้เมื่อคู่แข่งไล่ไม้ตายได้ครับผมเราจะสร้างความเสียหายตามจำนวนแดนชระที่ในช่อง drop ครับ1ตัวต่อ1 damage ครับ คือถ้าลงเยอะก็โอกาสโดนคือหนักมากเลยเหมือนถ้าโดนหอก20ขีเราก็สมมติเลือดเขามีน้อยกว่าเราก็สวนได้นะสวนเปิดสวนเลยเปิดหมดสวนนะฮะ โอเคครับไปต่อไปครับ บทเพลงแดนชำระครับ ท่วงทำนองศึกของสาของเป็นนิรันดร์ครับผม เมื่อ monster ที่มีคำว่าอัศวินแดนชำระในชื่อการ์ดบท3เราทำลาย นำการ์ดใบสุดของเราเข้า ลงช่อง drop แล้วได้พลังชีวิตอีก1หน่วยครับ การนี้อยู่ในบท3ได้แค่ใบเดียวครับผม คือเราใส่เป็นนี้มา2ใบครับ โอเค จ่ายหนึ่ง เดี๋ยวผมจะบอกชื่อกันเดี๋ยวลืมดิ อัศวินแห่งแดนชำระครับ คงอยู่ชั่วนิรันดร์ครับผม จ่าย1 gauge พลังชีวิต1หน่วยครับเลือกการ์ดบท3เลือกนำ monster อัศวินแดนชำระไม่เกิน2ใบจากช่อง drop ขึ้นมือครับผม เกือบพูดละเลย ที่จริงคุณสามารถใส่ม้าได้นะแต่ผมเลือกใส่ใบนี้ครับผมเพราะว่า1ยัตโซครับแต่ไม่รู้ว่ามันคว่ำหน้านะ <laughs> โอเคงานเลี้ยงไวร้านครับผม เลือกเทคได้หนึ่งอย่างครับ1ครับผมดูการ์ดบนสุด3ใบแล้วก็เลือก1ใบขึ้นมือที่เหลือลง drop ครับผม2ครับนำการ์ดบนสุด เข้าสู่ monster 3เราในสภาพคว่ำหน้าครับ ใครดีแอมบูทก็จับไปนะครับใส่ม้าก็ได้ครับหรือใส่นี้ก็ได้ครับผมมัน คือมันไม่เทคมันก็ไม่ต่างกันนะใช่ เพราะว่าเอาเวทมาใช้ดีกว่า เพราะว่า monster เราเน้นพวกนี้พอละโอเค อันนี้ครับผมมนตราแห่งแดนชำระครับผมวงแหวนโลหิตครับผม จั่วการ์ดหนึ่งใบละการ์ดเจรายการนี้ต้องมีอัศวินแดนชำระบท3นะครับผม จั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วอัศวินแดนชำระของเราบท3เราไม่สามารถถูกทำลายไม่สามารถนำกลับขึ้นมือด้วยความสามารถของการ์ดของคู่แข่งจนจบ turn ใส่3ไหมครับผม ไม่ได้ใส่ที่ใส่4ใบก็ได้นะครับใส่4ใบก็ดีนะ แต่ผมใส่3พอเพราะว่ามันไม่โอเคเท่าไหร่ เส้นทางปีศาจของพวกเราที่แบบ <coughs> เส้นทางปีศาจของเราที่ ชโลมไปด้วยเลือดครับผมรายการนี้ได้เมื่อคู่แข่ง โจมตีครับแล้วเราไม่มี monster ในช่องกลางเอาอัศวินนะครับใน drop เข้าช่อง gauge ได้ครับ คือในการยกเลิกการโจมตีและอย่างหนึ่งคือเรา ได้ gauge ด้วยคือถือว่าเป็นการที่ดีนะครับ deck นี้ก็ gauge มันก็ได้ใช้เยอะหรอกคือผมเป็นเน้นทาง gauge มากกว่าหรือเลยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ชิวครับโล่แห่งมังกรดำครับใส่ประมาณ4ใบครับ <laughs> คุณที่ใส่กี่ใบก็ได้นะ ตามใจฉันเลยแล้วก็ Into the Fortune หรือเปล่าวะไอ ไม่รู้ว่าช่างเถอะ <laughs> ถอด soul หนึ่งใบจากมังกรเหล็กครับผมหรือนีโอดราก้อนครับบนสามเรา เคาน์เตอร์จั่วการ์ดหนึ่งใบและเลือกความสามารถด้านล่างได้ครับผมและการ์ดที่เราเลือกนั้นได้บวกคีย์ครับผม บนสามเรานะ1 rest บนสาม stand ดิ stand การ์ดหนึ่งใบบนสามเราแล้วก็2 rest ครับผม คือเอามันตีทำรอบและอย่างนึงคือได้บวกคีย์ด้วยครับเอาไว้ใช้เตะฉบับ คือให้นี่ตีไปก่อนแล้วก็ค่อยใช้การนี้ตามก็ได้ครับเพราะว่ามันถือว่าเป็นการที่ โอเคมากเลยสำหรับเรานะ ก็ครับ Devil Sigma ครับผม เอ้ย Devil อ๋อ Sigma ถูกละ <laughs> โอเคไม่สามารถไล่ใน Final Phase ได้ครับเคาน์เตอร์ทำลาย monster ภาษาเราหนึ่งใบเพื่อนำการ์ด2ใบเข้าช่อง gauge ครับแล้วก็ได้พลังชีวิตหนึ่งใบ คือเอามาเพิ่มเลือดด้วย <laughs> เพิ่มเลือดแล้วเพิ่ม gauge เกมนี้มันจะเพิ่ม gauge หน่อยๆแล้วแต่คนเลยครับศรัทธาเลยเพราะว่า deck แดนชำระสามารถไปเล่นภาคอื่นได้นะไม่ใช่หรอกมันได้มีของมาเสริมอีกเพิ่มฮะแล้วก็ ตื่นขึ้นแห่ง ตื่นแห่ง โลหิตครับผมแล้วก็จ่าย2 gauge ทำลาย monster แต่ชำระเรา1ใบแล้วก็ค้นหา1ใบครับจากใน deck เอาไปไหนก็ได้นะ ถ้าจะเป็นใบเลือกคือใบนี้ครับผมเพื่อในการให้ตัว deck มันกลับมาแล้วก็เล่นต่อสู้ได้ โอเคงั้นเดี๋ยวขอถ่าย list deck เลยแล้วก็มีแค่นี้ครับผม ก็ของ X ใหม่ที่มาเดี๋ยวจะมีการจัดนะครับก็จะมี กำปั้นเหล็กครับผมก็ งั้นอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะครับแล้วก็ดู list ได้เลยนะครับว่าเราจะมีแนวทางแบบไหนโอเค bye สวัสดีครับ bye
So have you figured it out now? So have you figured it out? You can't win this fight.